สภาพน้ำน่านนะครับดู ขอบตลิ่ง ที่เห็นแดงๆนั่นคือระดับน้ำที่ท่วมขึ้นไปนะครับ โน่น นี่สะพานนเรศวร ยามเย็นวันนี้วันที่สอง ตุลาคมนะครับน้ำ น้ำขึ้น ขึ้นเยอะ ดูระดับน้ำตรงแดงๆนะ น้ำปีนี้เยอะ ท่วมยาว ครับน้ำน่าน หลังจากที่น้ำลดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามัน ร่องรอย เยอะแยะ นี่สะพานนเรศวรนะครับ วัดหลวงพ่อพุทธชินราช เดี๋ยว เข้าไปดูนะครับว่าสภาพน้ำ ยังไงบ้างดูดูรอยเท้า บริเวณพระราชวังจันทร์ ใต้สมเด็จ เข้าไปดู พระราชวังจันทร์ เดี๋ยวไปดูน้ำใต้สะพานของ สะพานพระราชวังจันทร์ ตอนเรานี่ก็จะมีตลาด ขายของครับ มีตลาด นี่สะพานพระราชวังจันทร์นะครับ ตอนนั้นน้ำขึ้นนั้น เกือบถึงพื้นแล้ว นู่นไกลโน่นนะคือสะพานนเรศวร วัดใหญ่ทางโน้นนะ ฝนก็ตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด ครับนี่คือบริเวณ หน้าพระราชวังจันทร์นะครับ นี่คือ สภาพแม่น้ำน่านและ เรือนแพริมน้ำน่านนะครับ หลังจากที่น้ำลดแล้วนะครับ ดูตรง สะพานพระสุพรรณยาดูแพโน่น มีอาการเอียงเลย น้ำลง นี่คือแพที่อยู่ริมน้ำนะ บริเวณนี้จะเป็นร้านอาหารครับ เป็นร้านอาหาร โอ้ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาตัดกิ่งไม้ ครับ ทิวทัศน์ ครับบริเวณ ทิวทัศน์ริมน้ำตรงสะพานประตูกาลยานะครับ น้ำน่าน ลดลงอยู่ในสภาพเดิมแล้วนะครับ เหลือแต่ร่องรอยที่ ตอนน้ำท่วมเยอะๆนะครับ ก็ ขึ้นมาเกือบถึงฝั่ง ดูร่องรอย ครับก็ถือว่าปีนี้ ท่วมมาก ดูขึ้นไป ในป่ากล้วยใน ทั้งหมดเลยครับนะ ดูบ้าน ก็ คงจะหมดแล้วนะคงไม่มีแล้ว น้ำ ถือว่า ทางเหนือก็ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆแต่ว่ามันก็คงไม่ขึ้นมาก ไปกว่านี้อีกแล้วนะ นี่บริเวณน้ำ ที่ท่าน้ำวัดพันปีนะครับ น้ำท่วมเยอะ นี่บริเวณวัด วัดพันปีนะ มีร้านอาหารขายอยู่ น้ำยังสูงถือว่าทั้งสูงนะแต่ว่าก็ลดลงไปเยอะ ดู ดูน้ำเกือบจะถึง ตรงนี้ล้นนะครับ ต้องตั้งเครื่องสูบน้ำ ดูขอบน้ำ แดงๆน้ำท่วมถึงตรงนั้นเลยครับ นี่ลงไปลึกนะครับถ้าหากว่า น้ำแห้งแรง ต้องตั้ง เครื่องสูบน้ำตรงนั้นนะครับไฟแวบๆสูบน้ำออกตลอดน้ำล้นเข้ามา ครับพี่โลกปีนี้หนัก นี่สะพานเอกาทศรถนะครับ ต้นไม้ ริมฝั่งล้มเลย มีฝั่งโดนกัดเซาะต้องเอาหินมา กองไว้ริมตลิ่ง เรือนแพหลังน้อย